ดูดวงชาวราศีมังกรนะครับพ้นวันที่ สิบสี่ มกราครับวิ่งไปให้ไกลสุดฟ้า งูดำมาเตือน นะครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชู ปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาที่ไหนนะครับผมก่อนอื่นหมอซันมีตะกรุดนะครับได้ตะกรุดมา ครับตะกรุดมหาสะท้อนนะครับผมได้มาอีกสองดอกนะครับผม นะครับเหลือแค่สองดอกนะจ๊ะ ครับตะกรุดมหาสะท้อนนะครับเคยได้ยินไหมครับของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับหลวงพ่อท่านทำแจกนะนะครับสมัยนั้นไม่มีขายนะครับทำแจกเด็ก ครับผมมหาสะท้อนก็คือใครกลั่นแกล้งเรื่องราวเล่นลับเรื่องราวอาถรรพ์คุณไสยมนต์ดำ นะครับกลั่นแกล้งมาสะท้อนกลับมา นะครับผมพกติดตัวไว้ นะครับผมนะครับผมท่านใดสนใจนี่ครับมีอยู่สองดอก นะครับผม สามพันห้าร้อย บาทนะครับผม สามพันห้าร้อย บาทนะในกลุ่มหมอซันเห็นประมูลบางบางบางครั้ง หกพัน เลยนะ ครับผมก็แล้วแต่ด้วยแล้วแต่ด้วยแล้วแต่ครั้งด้วยนะครับผม สามพันห้าร้อย บาทแบ่งให้นะผมมีอยู่สองดอกสุดท้ายแล้ว นะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับตะกรุดมหาสะท้อนเคยได้ยินไหมครับสะท้อนกลับพกติดตัวไว้อธิษฐานจิตเอา คาดเอวก็ได้นะครับหรือเลี่ยมใส่ขึ้นคอก็ได้ นะครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนานะครับผมดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาซิไหน นะผมมีความตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาไม่กลัวใครหน้าไหน นะผมงูดำมาเตือนก็แปลว่าให้ท่านวิ่งไปให้ไกลสุดขอบฟ้าก็ทำให้ท่านทำในสิ่งที่ถูกต้องทำในสิ่งที่จริงจังการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดัง ดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาซี่ไหนท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นสิ่งที่จะนำพาซึ่งความสำเร็จ ดาบสองไขว้คิดพินิจไต่ตอง ให้รอบคอบโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทอง ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอ ดวงชะตานี้เด็กน้อยนำพาซึ่งความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาอดทนอดกลั้นดวงชะตานี้ตกตำแหน่งบุญ นะผมงูดำตามติดก็คือว่าคนรักเก่านะผมหรือสิ่งต่างๆที่เข้ามาสิ่งที่มองไม่เห็นนางฟ้าแม่ทูลหัวก็คือเทวดาประจำตัวนั่นเอง ที่คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาดวงชะตานี้ชิงไหวชิงพริบ ใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายนะผมอดทนอดกลั้นตกตำแหน่งเดอะไฮพิเทศด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้ยื้อแย่งต่อสู้จนประสบความสำเร็จ ครับท่านจะเป็นหนึ่งไม่เป็นสองรองใคร จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดเดอะฟูมันเกิดขึ้นในโชคชะตาอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาใส่ สามถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายแล้วดวงชะตาจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็น แล้วผมเจ้ากรรมนายเวรเข้ามาลุมเล้ามันเจ็บปวดรวดร้าวก็ทำยังไงครับงูมาเตือนแล้วก็วิ่งเลยครับเอาให้รวยเอาให้เฮงเอาให้ปังเอาให้ประสบความสำเร็จ อัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าดวงชะตานี้ใช่กลัวใครเสียที่ไหน ครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างท่านควรที่จะต้องหลบหลีกซ่อนเร้น แก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาสี่ไม้เท้าตกตำแหน่งลื่นเริงสุขสันต์หรรษาเกิดความแจ่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี เมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนา ดวงชะตานี้จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องนำเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ ดวงชะตานี้ตกตำแหน่งที่ดีห้าวหาญเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญนกน้อยนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา นะครับท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักมาซันนี่สี่สองแปดเก้า หนึ่งคำถามสองร้อยบาทส่งคลิปให้นะครับผม ครับผมเป็นการส่งคลิปให้นะครับครับผมท้ายคลิปแล้วฟังดวงชะตาต่อกันยาวๆครับสวัสดีครับ
ดวงชะตาชาวราศีมังกรประจำเดือนนี้ เดือนนี้เปรียบเสมือนช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านสำคัญสำหรับชาวราศีมังกร ราวกับนักปีนเขาที่มุ่งมั่นไต่เต้าสู่ยอดเขาสูงตลอดมา ได้เดินทางมาถึงจุดพักผ่อนที่สามารถมองเห็นทิวทัศน์อันงดงามของเส้นทางที่ผ่านมา และได้รับพลังใหม่เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการก้าวต่อไป พลังงานแห่งการสิ้นสุดและการเริ่มต้นใหม่กำลังหมุนเวียนอยู่รอบตัวคุณนำมาซึ่งทั้งโอกาสและความท้าทายที่ต้องอาศัยสติปัญญาและความอดทนอันเป็นเอกลักษณ์ของราศีมังกรเพื่อฝ่าฟันไปให้ได้ ด้านการงาน ช่วงเวลาแห่งการเก็บเกี่ยวผลและการวางรากฐานใหม่ การงานของชาวราศีมังกรในเดือนนี้เต็มไปด้วยพลวัตที่น่าสนใจ คุณจะพบว่าตนเองอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องใช้ทั้งความสามารถในการจัดการงานที่มีอยู่ในมือให้สำเร็จลุล่วง และในขณะเดียวกันก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือกับโครงการหรือความรับผิดชอบใหม่ที่กำลังจะเข้ามา ช่วงต้นเดือนนี้จะเป็นระยะที่คุณต้องเร่งปิดงานสำคัญให้ทันกำหนด อาจมีความกดดันสูงขึ้น แต่นี่คือช่วงเวลาที่ความขยันหมั่นเพียรและความละเอียดรอบคอบของคุณจะเปล่งประกายมากที่สุด ยกตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานในสายบัญชีหรือการเงิน ช่วงนี้อาจเป็นช่วงปิดงบประจำปี คุณจะพบว่าตนเองต้องตรวจสอบตัวเลขอย่างพิถีพิถัน จัดการเอกสารจำนวนมาก และประสานงานกับหลายฝ่ายพร้อมกัน แม้จะเหนื่อยล้า แต่เมื่องานสำเร็จลุล่วงด้วยดี คุณจะได้รับการยอมรับจากผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงาน หรือหากคุณทำงานในสายสร้างสรรค์ เช่น การออกแบบหรือการตลาด อาจมีโครงการปีใหม่ที่ต้องเสนอแนวคิดใหม่ๆ ความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะถูกทดสอบ แต่ด้วยความมุ่งมั่นและการเตรียมตัวอย่างดี คุณจะสามารถนำเสนอผลงานที่โดดเด่นได้ ช่วงกลางเดือนเป็นจังหวะสำคัญสำหรับการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชา คุณอาจได้รับข้อเสนอโครงการใหม่ หรือมีโอกาสพูดคุยเกี่ยวกับแนวทางการทำงานในปีหน้า นี่คือช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการแสดงความคิดเห็นและข้อเสนอแนะของคุณอย่างมั่นใจ แต่ควรใช้วาจาที่นุ่มนวลและสร้างสรรค์ เพราะอาจมีบางคนที่ไม่เห็นด้วยกับมุมมองของคุณ ความสามารถในการรับฟังและประนีประนอมจะเป็นกุญแจสำคัญ สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่หรือคิดจะเปลี่ยนสายงาน เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการส่งใบสมัครและเข้าสัมภาษณ์ โดยเฉพาะในช่วงกลางถึงปลายเดือน อาจมีข่าวดีเข้ามา แต่อย่าเพิ่งตัดสินใจรีบร้อน ควรพิจารณาทุกแง่มุมอย่างรอบคอบ โดยเฉพาะเรื่องความมั่นคง สวัสดิการ และโอกาสในการเติบโตในระยะยาว ซึ่งเป็นสิ่งที่ชาวราศีมังกรให้ความสำคัญ ปลายเดือนนี้ คุณอาจรู้สึกเหนื่อยล้าจากการทำงานหนักตลอดทั้งเดือน การพักผ่อนและการดูแลสุขภาพจึงเป็นสิ่งจำเป็น อย่าฝืนทำงานหนักเกินไปจนเสี่ยงต่อสุขภาพ การจัดสมดุลระหว่างงานและชีวิตส่วนตัว จะช่วยให้คุณเริ่มต้นปีใหม่ได้อย่างแข็งแรง ด้านการเงิน การบริหารจัดการอย่างชาญฉลาด การเงินของชาวราศีมังกรในเดือนนี้ มีทั้งรายได้และรายจ่ายที่เพิ่มขึ้น คุณอาจได้รับเงินพิเศษจากโบนัสประจำปี หรือผลงานที่ทำสำเร็จ ซึ่งเป็นข่าวดีที่น่ายินดี แต่ในขณะเดียวกัน ค่าใช้จ่ายต่างๆ ก็เพิ่มมากขึ้นตามช่วงเทศกาลและการเตรียมต้อนรับปีใหม่ การวางแผนการใช้เงินอย่างรอบคอบจึงเป็นเรื่องสำคัญยิ่ง ในช่วงต้นเดือน คุณอาจต้องเผชิญกับค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้คาดคิด เช่นการซ่อมแซมรถยนต์ การซ่อมของใช้ในบ้าน หรือค่ารักษาพยาบาลสำหรับสมาชิกในครอบครัว สิ่งเหล่านี้อาจทำให้คุณรู้สึกกังวลเล็กน้อย แต่ด้วยนิสัยการออมเงินและการวางแผนล่วงหน้าที่ดีของราศีมังกร คุณควรมีเงินสำรองไว้รับมือได้ ถ้ายังไม่มี นี่คือบทเรียนสำคัญที่เตือนให้คุณเริ่มสร้างกองทุนฉุกเฉินให้เร็วที่สุด ช่วงกลางเดือน เมื่อได้รับเงินพิเศษ อย่าเพิ่งรีบใช้จ่ายไปทั้งหมด ควรแบ่งเงินออกเป็นสัดส่วน เช่น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับค่าใช้จ่ายจำเป็นและหนี้สิน สามสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับการออมและการลงทุน และ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับความสุขส่วนตัว เช่นการซื้อของขวัญให้คนที่คุณรัก การไปรับประทานอาหารดีๆ หรือการเที่ยวพักผ่อนสั้นๆ การแบ่งสรรอย่างมีสมดุลจะช่วยให้คุณมีความสุขในปัจจุบัน โดยไม่กระทบกับความมั่นคงในอนาคต สำหรับผู้ที่มีหนี้สิน เดือนนี้เป็นโอกาสดีในการชำระหนี้บางส่วนหรือทั้งหมดหากมีเงินเหลือ การลดภาระหนี้สินจะทำให้คุณเริ่มต้นปีใหม่ด้วยความรู้สึกเบาใจ และมีเสรีภาพทางการเงินมากขึ้น อย่างไรก็ตาม ควรระวังการกู้เงินเพิ่มเพื่อใช้จ่ายฟุ่มเฟือย โดยเฉพาะจากบัตรเครดิต ซึ่งอาจสร้างปัญหาในระยะยาว การลงทุนในช่วงนี้ควรทำอย่างระมัดระวัง หากมีข้อเสนอที่ดูน่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อหุ้น การลงทุนในธุรกิจเพื่อน หรือโครงการอสังหาริมทรัพย์ ควรศึกษาข้อมูลอย่างละเอียด ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ และพิจารณาความเสี่ยงให้รอบด้าน อย่าตัดสินใจโดยอารมณ์หรือเพราะความกดดันจากผู้อื่น ราศีมังกรมักชอบความแน่นอนและความมั่นคง จึงควรเลือกการลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำถึงปานกลาง ปลายเดือนนี้ควรเริ่มวางแผนการเงินสำหรับปีหน้า ตั้งเป้าหมายการออม การลงทุน และการจัดการหนี้สิน การมีแผนการเงินที่ชัดเจน จะช่วยให้คุณมีแนวทางในการใช้เงิน และสร้างความมั่งคั่งในระยะยาว ด้านความรัก การเชื่อมโยงใจและการเปิดรับความเปลี่ยนแปลง สำหรับชาวราศีมังกรที่ยังโสด เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจสำหรับชีวิตความรักของคุณ บรรยากาศแห่งเทศกาลและการรวมตัวของผู้คน จะสร้างโอกาสในการพบปะผู้คนใหม่ๆ มากขึ้น คุณอาจได้พบกับคนที่น่าสนใจในงานสังสรรค์ของบริษัท งานเลี้ยงวันปีใหม่ของเพื่อน หรือแม้แต่ในการเดินทางสั้นๆ ช่วงปลายดี ช่วงต้นเดือนอาจมีคนแนะนำหรือชวนคุณไปพบปะกับใครสักคน อย่าเพิ่งปฏิเสธ แม้คุณจะรู้สึกไม่มั่นใจหรือคิดว่าไม่มีเวลา ลองเปิดใจและให้โอกาสตัวเอง การออกไปพบปะผู้คนอาจนำมาซึ่งความสัมพันธ์ที่ดีในอนาคต ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจไปงานเลี้ยงของเพื่อนโดยไม่ได้คาดหวังอะไร แต่กลับได้พูดคุยกับคนที่มีความคิดและค่านิยมคล้ายกับคุณ ความสัมพันธ์อาจเริ่มจากการเป็นเพื่อนก่อน ซึ่งเหมาะกับราศีมังกรที่ชอบความมั่นคงและต้องการเวลาในการสร้างความไว้วางใจ ช่วงกลางเดือน หากมีคนที่คุณสนใจหรือคนที่กำลังให้ความสนใจคุณ ควรแสดงความรู้สึกออกมาอย่างชัดเจนมากขึ้น ราศีมังกรมักเก็บงำความรู้สึกและปิดบังอารมณ์ไว้ แต่ในช่วงนี้การเปิดเผยความรู้สึกอย่างจริงใจจะช่วยให้ความสัมพันธ์ก้าวหน้า อย่ากลัวที่จะแสดงความอ่อนโยนหรือความต้องการความรัก เพราะนั่นคือสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ลึกซึ้งและแท้จริง อย่างไรก็ตาม ควรระวังการตัดสินใจรีบร้อนในเรื่องความรัก อย่าเพิ่งมอบหัวใจไปทั้งหมด เพราะความเหงาหรือบรรยากาศโรแมนติกในช่วงเทศกาล ให้เวลากับตัวเองและอีกฝ่ายในการทำความรู้จักกันอย่างแท้จริง สังเกตนิสัยใจคอ ค่านิยม และเป้าหมายในชีวิตของอีกฝ่ายว่าสอดคล้องกับของคุณหรือไม่ ปลายเดือนนี้เป็นช่วงเวลาดีสำหรับการไตร่ตรองเกี่ยวกับความต้องการในความสัมพันธ์ คุณกำลังมองหาคนแบบไหน ต้องการความสัมพันธ์แบบไหน และพร้อมจะให้อะไรในความสัมพันธ์ การเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้ง จะช่วยให้คุณเลือกคู่ครองที่เหมาะสมในอนาคต สำหรับชาวราศีมังกรที่มีคู่แล้ว ความสัมพันธ์ของคุณในเดือนนี้จะมีทั้งความอบอุ่นและความท้าทายเล็กน้อย ช่วงต้นเดือน คุณและคู่ของคุณอาจยุ่งกับการทำงานและภาระหน้าที่ต่างๆ จนแทบไม่มีเวลาให้กัน อาจมีความเข้าใจผิด หรือการโต้เถียงเล็กน้อยเกิดขึ้นจากความเครียดและความเหนื่อยล้า ในสถานการณ์เช่นนี้ การสื่อสารอย่างเปิดเผยและอดทนรับฟังกันเป็นสิ่งสำคัญ ช่วงกลางเดือนเป็นช่วงเวลาที่ดีในการใช้เวลาร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นการไปรับประทานอาหารมื้อพิเศษ การเดินเที่ยวชมไฟประดับในเมือง หรือเพียงแค่นั่งคุยกันที่บ้านในค่ำคืนที่เงียบสงบ การสร้างความทรงจำดีๆร่วมกัน จะช่วยเสริมสร้างความผูกพันและความรักให้แน่นแฟ้น หากคุณวางแผนจะมอบของขวัญให้กัน ไม่จำเป็นต้องแพงหรู แต่ควรเป็นสิ่งที่มาจากใจ และแสดงให้เห็นว่าคุณรู้จักและเข้าใจอีกฝ่ายอย่างลึกซึ้งสำหรับคู่รักที่กำลังพิจารณาความสัมพันธ์ในระยะยาว เช่นการมั่นหมาย การแต่งงาน หรือการมีลูก เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการพูดคุยเรื่องราวนี้อย่างจริงจัง ควรตรงไปตรงมาเกี่ยวกับความคาดหวัง ความกังวล และแผนการในอนาคต เห็นตรงกันในเรื่องสำคัญ จะเป็นรากฐานที่มั่นคงของความสัมพันธ์ในระยะยาว อย่างไรก็ตาม หากความสัมพันธ์ของคุณกำลังมีปัญหาร้ายแรง เดือนนี้คุณอาจต้องตัดสินใจยากๆ การหลีกเลี่ยงปัญหาไม่ใช่ทางออก ควรเผชิญหน้ากับปัญหาอย่างตรงไปตรงมา พูดคุยกับคู่ของคุณอย่างจริงใจ และหาทางแก้ไขร่วมกัน อย่างจำเป็น การปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหรือที่ปรึกษาด้านความสัมพันธ์อาจเป็นทางเลือกที่ดี ที่สำคัญคือต้องซื่อสัตย์กับตัวเองและอีกฝ่ายว่า ความสัมพันธ์นี้ยังมีอนาคตหรือไม่ ปลายเดือนนี้เป็นช่วงเวลาดีในการสะท้อนความสัมพันธ์ที่ผ่านมาตลอดทั้งปี และวางแผนร่วมกันสำหรับปีหน้า ทั้งเรื่องการเงิน การงาน และชีวิตส่วนตัว การมีเป้าหมายร่วมกัน และสนับสนุนกันในการบรรลุเป้าหมาย จะทำให้ความสัมพันธ์แข็งแกร่งและยืนยาว เดือนนี้คือช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านและการเตรียมพร้อมสำหรับชาวราศีมังกรที่มีความมุ่งมั่น อดทน และมีสติปัญญา ทุกความท้าทายคือโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต ขอให้คุณก้าวผ่านเดือนนี้ด้วยความมั่นใจและภูมิใจในตัวเอง และเตรียมพร้อมที่จะต้อนรับปีใหม่ด้วยความหวังและพลังใหม่